สวัสดีครับ มาอยู่ที่บางแสนนะครับนี่ความวุ่นวายก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับ ตัวแสบ ดาเรีย135เสียคนต่อไป เท่าไหร่135เอาคนต่อไปเรีย ไอ้ยาเกิน90เสียเงินพอดี
สวัสดีครับ ผมไกด์บีมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมเส้นทางศึกษา
พี่นี่มันขายเหรอ
ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ตื่นเต้นมากครับ โอ้ กลัวมากครับ จับมือแม่ไม่หยุดเลย อุ้ย โอ้ ใช่ แมน
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเป็นอัมพาตชั่วคราวและหยุดหายใจในที่สุด
อ่ะไม่กินถั่วเลยเหรอลูก
ไปไหนหมดแล้ว
เดี๋ยวมันก็มา มีหลายที่เลยนู่นน่ะตัวเล็กตัวหนึ่ง นี่ด้วยตัวนี้ด้วย
ไหน
อ๋อนี่ตัวนี้กินถั่วฝักยาวอยู่ กว่าจะหาที่จอดรถได้ คนเยอะมากเลยครับวันนี้ บางแสน เดี๋ยวเดี๋ยว คนเยอะมากนะครับ ผมไม่ได้มาบางแสนนานละ ก็ดีครับผมว่า หาดยังสะอาด แต่ก็มีบางจุดที่ ยังไอ้นั่นอยู่ หลับแล้ว